สวัสดีครับทุกท่านผมนายแพทย์ธนกร ศิริชัย วันนี้ผมอยากเล่าเรื่องของคุณลุงสมชาย คนไข้ของผมอายุ 62 ปี ที่เดินเข้ามาหาผมเมื่อ 3 ปีก่อน ตอนนั้นค่าน้ำตาลสะสมของแกอยู่ที่ 7.8 ไตเริ่มมีปัญหา แกกินยาเมทฟอร์มินมาหลายปีแล้ว แต่ก็ยังคุมไม่ค่อยอยู่ ผมบอกแกว่า ลุงครับ ลองเปลี่ยนเครื่องดื่มตอนเช้าดูไหม แล้วก็เดินวันละสัก 3-4 กิโล คุณลุงสมชายทำตามที่ผมแนะนำ วันนี้ค่าน้ำตาลสะสมของแกมาเหลือ 5 6 แกหยุดยาเมทฟอร์มินได้แล้วครับ ตลอด 30 ปีที่ผมทำงานเป็นหมอมา ผมเห็นคนไข้เบาหวานและโรคไตมาเยอะมาก สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นคือ หลายคนไม่รู้ว่าเครื่องดื่มที่เราดื่มทุกเช้านั้นมีผลต่อสุขภาพมากแค่ไหน บางคนตื่นมาก็ดื่มน้ำหวานน้ำอัดลม บางคนดื่มกาแฟใส่นมข้นหวานเยอะๆ พวกนี้แหละครับที่ทำร้ายไตและทำให้น้ำตาลพุ่งโดยไม่รู้ตัว วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องดื่ม 5 อย่างที่ช่วยลดการอักเสบในร่างกายดีต่อไต และช่วยควบคุมเบาหวานได้ครับ ทั้ง 5 อย่างนี้หาได้ง่ายในบ้านเรา ไม่ต้องไปซื้อของแพงๆจากต่างประเทศ ผมจะอธิบายให้ฟังทีละอย่างว่าทำไมมันถึงดี และใครควรดื่ม ใครควรระวัง เพราะไม่ใช่ทุกอย่างจะเหมาะกับทุกคนนะครับ เริ่มจากอย่างแรกเลย น้ำมะนาว หรือที่ฝรั่งเรียกว่า lemon water ครับ อันนี้ง่ายที่สุดเลย ตื่นเช้ามาบีบมะนาวครึ่งลูกลงในน้ำอุ่นสักแก้ว ดื่มตอนท้องว่างก่อนกินอาหารเช้า ฟังดูธรรมดามากใช่ไหมครับ แต่ประโยชน์ที่ได้นี่เยอะเลย มะนาวมีวิตามินซีสูงมาก วิตามินซีเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ปกป้องร่างกายจากอนุมูลอิสระที่ทำลายเซลล์สำหรับคนเป็นเบาหวานหรือมีปัญหาไตนี่สำคัญมากครับ เพราะการมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงช่วยป้องกันการติดเชื้อและภาวะแทรกซ้อนต่างๆ ได้ นอกจากวิตามินซีแล้ว มะนาวยังมีสารที่เรียกว่าซิเตรตซึ่งช่วยปรับสมดุลความเป็นกรดด่างในร่างกาย แม้ว่ามะนาวจะมีรสเปรี้ยว แต่พอเข้าไปในร่างกายแล้วกลับมีฤทธิ์เป็นด่าง ช่วยลดความเป็นกรดในปัสสาวะ ลดความเสี่ยงในการเกิดนิ่วในไตได้ครับ คนไข้หลายคนของผมที่เคยเป็นนิ่ว พอดื่มน้ำมะนาวเป็นประจำก็ไม่กลับมาเป็นอีก น้ำมะนาวยังช่วยเรื่องการขับปัสสาวะทำให้ไตทำงานได้ดีขึ้นในการกำจัดของเสียออกจากร่างกาย หลังจากนอนหลับมาทั้งคืน ร่างกายเราสะสมของเสียไว้เยอะ การดื่มน้ำมะนาวตอนเช้าช่วยล้างพิษเหล่านี้ออกไปได้ ในเรื่องน้ำตาลในเลือด มะนาวมีสารที่ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลทำให้น้ำตาลในเลือดไม่พุ่งขึ้นเร็วหลังกินอาหาร เหมาะมากสำหรับคนเป็นเบาหวานหรือคนที่น้ำตาลสูงครับ เนื้อมะนาวยังมีใยอาหารที่ดีต่อลำไส้ ช่วยเลี้ยงแบคทีเรียดีๆในทางเดินอาหาร ทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดี ดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้น ซึ่งสำคัญมากสำหรับการรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ มะนาวยังมีสารฟลาโวนอยด์ที่มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ช่วยลดการอักเสบเรื้อรังในร่างกาย ดีต่อสุขภาพไต และช่วยควบคุมเบาหวาน สารฟลาโวนอยด์ยังดีต่อหัวใจและหลอดเลือดด้วย ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น ปกป้องหลอดเลือด ซึ่งสำคัญมากเพราะโรคหัวใจมักมาคู่กับเบาหวานและโรคไตครับ มะนาวมีโพแทสเซียมและแมกนีเซียม แร่ธาตุสำคัญที่ช่วยรักษาความดันโลหิต สุขภาพกล้ามเนื้อและเส้นประสาท น้ำมะนาวจึงเป็นทางเลือกที่ดีแทนเครื่องดื่มที่มีโซเดียมสูง ไม่ทำให้ไตทำงานหนักเกินไป วิธีทำง่ายมากครับ ตื่นเช้ามาต้มน้ำอุ่นสักแก้ว บีบมะนาวครึ่งลูก คนให้เข้ากัน ดื่มก่อนกินข้าวเช้าสัก 15 นาที ถ้าอยากได้ประโยชน์เพิ่มก็ใส่ขมิ้นสักหยิบมือ ขมิ้นก็มีสรรพคุณต้านการอักเสบเหมือนกัน แต่มีข้อควรระวังครับ น้ำมะนาวเป็นกรดอาจกัดกร่อนเคลือบฟันได้ถ้าดื่มบ่อยมาก แนะนำให้ใช้หลอดดูด หรือบ้วนปากด้วยน้ำเปล่าหลังดื่ม จะได้ช่วยล้างกรดที่เหลือออกไป มาถึงเครื่องดื่มที่ 2 ครับ กาแฟ อันนี้ต้องพูดให้ชัดเลยนะครับ เพราะมีคนถามผมเยอะมาก บางคนบอกว่ากาแฟดี บางคนบอกว่าไม่ดี ความจริงคือกาแฟดีสำหรับบางคน แต่ไม่ดีสำหรับบางคนครับ ผมจะอธิบายให้ฟัง กาแฟเป็นเครื่องดื่มที่คนทั่วโลกนิยมมาก ไม่ใช่แค่ช่วยให้ตื่นตัว แต่ยังมีสารโพลีฟีนอลสูง ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีฤทธิ์ต้านการอักเสบและปกป้องเซลล์ สารเหล่านี้ช่วยต่อสู้กับความเครียดออกซิเดชันที่ทำลายเซลล์และเนื้อเยื่อตามกาลเวลาสำหรับคนเป็นเบาหวาน หรือเสี่ยงเป็นเบาหวาน สารต้านอนุมูลอิสระในกาแฟช่วยปกป้องตับอ่อน ซึ่งเป็นอวัยวะสำคัญในการผลิตอินซูลิน ยังช่วยเพิ่มความไวต่ออินซูลินด้วยทำให้ร่างกายควบคุมน้ำตาลในเลือดได้ดีขึ้น กาแฟยังดีต่อไตครับ มีฤทธิ์ขับปัสสาวะอ่อนๆ กระตุ้นให้ไตขับของเสียออกผ่านการเพิ่มการผลิตปัสสาวะ ระบบล้างพิษตามธรรมชาตินี้ ไม่เพียงช่วยให้ไตทำงานดีขึ้น แต่ยังลดความเสี่ยงนิ่วในไตได้ถึง 40% กาแฟ ช่วยเจือจางสารในปัสสาวะที่ก่อให้เกิดนิ่ว แต่ทีนี้ครับ ใครไม่ควรดื่มกาแฟ คนที่นอนไม่หลับ คนที่มีปัญหาความดันโลหิตสูง คนที่กระเพาะไม่ดี กรดไหลย้อน หรือคนที่ดื่มกาแฟแล้วใจสั่นมือสั่น พวกนี้ควรหลีกเลี่ยงกาแฟครับ และถ้าจะดื่มกาแฟต้องดื่มแบบถูกวิธี อย่าใส่น้ำตาล อย่าใส่นมข้นหวาน อย่าใส่ครีมเทียม พวกนี้ทำลายประโยชน์ของกาแฟหมดเลย แถมทำให้น้ำตาลพุ่งและน้ำหนักขึ้นอีกต่างหาก ถ้าอยากให้หวานนิดหน่อย ให้ใช้หญ้าหวานหรือใส่ผงโกโก้ สักหยิบมือหรือนมอัลมอนด์ ไม่หวานก็ได้ ดื่มกาแฟวันละ 2-3 แก้ว ถือว่าปลอดภัยและมีประโยชน์ แต่ถ้ามากกว่านั้นอาจทำให้กระวนกระวาย นอนไม่หลับ หรือมีปัญหาทางเดินอาหาร และอย่าดื่มกาแฟตอนบ่ายแก่ๆ หรือเย็น เพราะจะทำให้นอนไม่หลับครับ ถ้าคุณไวต่อคาเฟอีน กาแฟไม่มีคาเฟอีนก็เป็นทางเลือกที่ดี ยังคงมีสารต้านอนุมูลอิสระ และสารต้านการอักเสบเหมือนกาแฟปกติ แต่มีคาเฟอีนน้อยกว่ามาก มาถึงเครื่องดื่มที่ 3 ครับ น้ำเมล็ดเจีย อันนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่ แต่ประโยชน์เยอะมากครับ เมล็ดเจียตัวเล็กๆ แต่เต็มไปด้วยสารอาหาร พอแช่น้ำแล้วจะพองตัวเป็นเจล ที่มีสรรพคุณดีต่อสุขภาพมากมาย เมล็ดเจียมีใยอาหารสูงมากสำคัญต่อระบบย่อยอาหาร และการควบคุมน้ำตาลในเลือด ใยอาหารที่ละลายน้ำได้ในเมล็ดเจียจะกลายเป็นเจลที่ชะลอการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือด ป้องกันไม่ให้น้ำตาลพุ่งขึ้นลงเร็ว ซึ่งอันตรายมากสำหรับคนเป็นเบาหวาน ใยอาหารยังส่งเสริมสุขภาพลำไส้ ด้วยการเลี้ยงแบคทีเรียดีๆในลำไส้ นอกจากใยอาหารแล้วเมล็ดเจียยังรวยกรดไขมันโอเมก้า 3 ไขมันดีที่ช่วยลดการอักเสบ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในโรคเรื้อรังอย่างโรคไตและเบาหวานโอเมก้า 3 ปกป้องไตโดยลดความเครียดออกซิเดชันและช่วยให้ไตกรองของเสียได้ดี กรดไขมันเหล่านี้ยังดีต่อหัวใจ ช่วยลดไตรกลีเซอไรด์ลดความดันโลหิต และทำให้หัวใจทำงานดีขึ้น เมล็ดเจียยังมีแร่ธาตุสำคัญอย่างแมกนีเซียม โพแทสเซียม และแคลเซียม จำเป็นต่อกล้ามเนื้อกระดูก การทำงานของไต และการควบคุมความดันโลหิต แมกนีเซียมสำคัญมากสำหรับคนเป็นเบาหวาน เพราะช่วยเพิ่มความไวต่ออินซูลินและการเผาผลาญกลูโคส โพแทสเซียมและแคลเซียมจำเป็นต่อสุขภาพกล้ามเนื้อและหัวใจ แร่ธาตุเหล่านี้ไม่ทำให้ไตทำงานหนักเกินไป จึงเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาไตครับ เมล็ดเจียมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยต่อสู้กับอนุมูลอิสระที่ทำลายเซลล์ ปกป้องเซลล์ ลดการอักเสบ และชะลอการแก่ก่อนวัย ดีต่อไตและสุขภาพ โดยรวมโปรตีนสูงในเมล็ดเจียก็เป็นข้อดีอย่างช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อและทำให้อิ่มนาน น้ำเมล็ดเจียจึงเป็นส่วนเสริมที่ดีสำหรับอาหาร ลดความอยากของหวานของมันและรู้สึกอิ่มนาน วิธีทำน้ำเมล็ดเจียง่ายมากครับ ผสมเมล็ดเจีย 2-4 ช้อนโต๊ะลงในน้ำ1 ลิตร ทิ้งไว้ 15-20 นาที ระหว่างนั้นเมล็ดจะดูดน้ำและพองตัวเป็นเจล จะเติมแตงกวาหั่น น้ำมะนาว หรือส้มหั่น เพื่อเพิ่มรสชาติก็ได้ ผลไม้ตระกูลส้มไม่เพียงให้รสชาติสดชื่น แต่ยังเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระและวิตามินซี น้ำเมล็ดเจียเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพที่ให้ความชุ่มชื้นและสารอาหาร ต่างจากน้ำหวานและเครื่องดื่มชูกำลังที่ทำงานสวนทางกับร่างกาย น้ำเมล็ดเจียทำงานร่วมกับร่างกาย ช่วยให้ไตทำงานดีขึ้น ควบคุมน้ำตาลในเลือด และสุขภาพโดยรวมดีขึ้น เหมาะสำหรับทุกคน ไม่ว่าจะต้องการควบคุมเบาหวาน ปรับปรุงการทำงานของไต หรือแค่อยากมีสุขภาพดีครับ มาถึงเครื่องดื่มที่ 4 น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลหรือที่เรียกกันว่า Apple Cider Vinegar ครับ อันนี้ต้องใช้ให้ถูกวิธีนะครับ ห้ามดื่มเปล่าๆเด็ดขาด น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลมีความสามารถในการเพิ่มความไวต่ออินซูลินสำคัญมากสำหรับคนเป็นเบาหวาน หรือเสี่ยงเป็นเบาหวาน เพราะความไวต่ออินซูลินที่ดีขึ้น ช่วยให้เซลล์ใช้กลูโคสได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นทำให้น้ำตาลในเลือดคงที่ การดื่มน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลหลังอาหาร ช่วยลดการพุ่งขึ้นของน้ำตาลในเลือดได้อย่างมาก ซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพในระยะยาว กรดอะซิติกในน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลมีบทบาทสำคัญในการชะลอการดูดซึมน้ำตาลจากคาร์โบไฮเดรตทำให้พลังงานค่อยๆ ปล่อยออกมา แทนที่จะพุ่งขึ้นทันที การรักษาระดับน้ำตาลให้คงที่นี้สำคัญมากสำหรับคนเป็นเบาหวานในการป้องกันภาวะแทรกซ้อนและส่งเสริมสุขภาพโดยรวม น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลยังช่วยเรื่องการลดน้ำหนักด้วย ไม่ใช่แค่เครื่องมือควบคุมน้ำตาลในเลือด แต่ยังเพิ่มความรู้สึกอิ่มทำให้คุณรู้สึกอิ่มนาน ลดความเสี่ยงในการกินเกิน ข้อนี้ดีมากสำหรับคนที่พยายามลดน้ำหนัก เพราะโรคอ้วน เป็นปัจจัยเสี่ยงหลักของเบาหวานและโรคไต มีการศึกษาพบว่ากรดอะซิติกในน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลเพิ่มการเผาผลาญไขมันทำให้รักษาน้ำหนักที่ดีต่อสุขภาพได้ง่ายขึ้น ลดภาระต่อไต และช่วยให้ไตทำงานได้ดี น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลยังดีต่อหัวใจด้วย มีการศึกษาที่เชื่อมโยงการดื่มน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลกับระดับคอเลสเตอรอลที่ดีขึ้น รวมถึงการลดคอเลสเตอรอลไม่ดีและไตรกลีเซอไรด์ขณะเดียวกันก็เพิ่มคอเลสเตอรอลดี ช่วยป้องกันโรคหัวใจ ซึ่งเป็นปัญหาที่พบบ่อยในคนเป็นเบาหวาน น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลยังช่วยรักษาความดันโลหิตให้ปกติ ลดภาระต่อไตและส่งเสริมการไหลเวียนเลือดที่ดีขึ้น น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลยังช่วยสนับสนุนสุขภาพไตด้วยการส่งเสริมสภาพแวดล้อมภายในร่างกายที่สมดุลหรือทิศเป็นด่าง ช่วยรักษาระดับความเป็นกรดด่างในร่างกายให้เหมาะสม ซึ่งสำคัญต่อการทำงานของไต น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลช่วยคนที่มีแนวโน้มเป็นนิ่วในไตโดยละลายตะกอนแคลเซียม คุณสมบัติต้านจุลชีพของน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลช่วยป้องกันการติดเชื้อในคนที่การทำงานของไตบกพร่อง วิธีใช้ที่ถูกต้องคือ ผสมน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลออร์แกนิกดิบไม่กรองหนึ่ง ช้อนโต๊ะลงในน้ำ1แก้ว ควรเลือกชนิดที่มีตะกอนขุ่นๆที่เรียกว่ามาเธอร์ซึ่งมีแบคทีเรียดี ดื่มส่วนผสมนี้ได้ถึงวันละ3ครั้ง ควรดื่มก่อนอาหารเพื่อให้ได้ผลสูงสุดต่อการย่อยอาหาร และระดับน้ำตาลในเลือดครับข้อควรระวังคือ ห้ามดื่มน้ำส้มสายชูเปล่าๆโดยไม่ผสมน้ำเพราะจะกัดกระเพาะและทำลายเคลือบฟันได้ และถ้าคุณกินยาบางชนิดอยู่ควรปรึกษาหมอก่อนครับมาถึงเครื่องดื่มสุดท้ายครับชาเขียว ชาเขียวเป็นเครื่องดื่มที่มีชื่อเสียงในเรื่องสารต้านอนุมูลอิสระไม่ใช่แค่ช่วยป้องกันมะเร็ง แต่ยังเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการจัดการเบาหวานและส่งเสริมสุขภาพไต ชาเขียวมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยต่อสู้กับการอักเสบและความเครียดออกซิเดชัน2ภาวะที่พบบ่อยในคนที่มีปัญหาไตหรือน้ำตาลในเลือดสูง การดื่มชาเขียวช่วยชะลอการดำเนินของโรคไตเรื้อรังได้เพราะลดความเสียหายต่อเซลล์และช่วยในการขับพิษสารคาเทชินในชาเขียวมีผลดีต่อการควบคุมน้ำตาลในเลือด ช่วยเพิ่มความไวต่ออินซูลิน และลดการดูดซึมน้ำตาลจากอาหารทำให้เหมาะมากสำหรับคนเป็นเบาหวาน หรือคนที่ต้องการป้องกันเบาหวานชาเขียวยังช่วยเรื่องการเผาผลาญไขมัน ช่วยลดน้ำหนักซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการควบคุมเบาหวานและรักษาสุขภาพไต คนที่น้ำหนักมากเกินไปมักมีความเสี่ยงสูงต่อโรคเหล่านี้ การดื่มชาเขียวจึงเป็นวิธีง่ายๆในการช่วยควบคุมน้ำหนักนอกจากนี้ชาเขียวยังมีกรดอะมิโนที่เรียกว่า L-theanine ซึ่งช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายโดยไม่ง่วงนอนช่วยลดความเครียดซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้น้ำตาลในเลือดสูงขึ้นวิธีดื่มชาเขียวที่ดีที่สุดคือดื่มแบบไม่ใส่น้ำตาลดื่มได้วันละ 2-3 แก้วควรดื่มระหว่างมื้ออาหารไม่ใช่พร้อมอาหาร เพราะสารแทนนินในชาเขียวอาจขัดขวางการดูดซึมธาตุเหล็กจากอาหารได้และไม่ควรดื่มตอนกลางคืนเพราะมีคาเฟอีนอยู่บ้างครับทีนี้ผมอยากพูดถึง เรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งครับนอกจากเครื่องดื่ม5อย่างนี้แล้ว สิ่งที่ช่วยได้มากจริงๆคือการออกกำลังกายโดยเฉพาะการเดิน ผมมีคนไข้หลายคนที่แค่เดินวันละ 3-5 กิโลเมตรใช้เวลาประมาณ 45-60 นาทีก็ สามารถควบคุมเบาหวานได้ดีขึ้นมากบางคนถึงกับหยุดยาได้เลยคุณลุงสมชายที่ผมเล่าให้ฟังตอนต้นแกไม่ได้แค่เปลี่ยนเครื่องดื่มอย่างเดียวแกยังเดินทุกเช้าด้วย ตื่นมาตอน 6:30 น.ดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆแก้วหนึ่งแล้วก็ออกไปเดินในสวนใกล้บ้านเดินเร็วๆไม่ใช่เดินช้าๆ เหมือนเดินเล่นเดินจนเหงื่อออกประมาณ45นาทีถึง1ชั่วโมงทำแบบนี้ทุกวันการเดินช่วยให้กล้ามเนื้อใช้น้ำตาลในเลือดเป็นพลังงานทำให้น้ำตาลลดลงโดยไม่ต้องพึ่งยามาก ช่วยเพิ่มความไวต่ออินซูลิน ลดความดันโลหิตดีต่อหัวใจและไต และยังช่วยควบคุมน้ำหนักอีกด้วย ถ้าคุณมีปัญหาเข่าหรือข้อเท้า การว่ายน้ำหรือปั่นจักรยานก็เป็นทางเลือกที่ดีครับ ขอให้ได้ออกกำลังกายแบบ cardio สัก 30-60 นาทีต่อวัน 5-6 วันต่อสัปดาห์ ผมอยากสรุปให้ฟังอีกครั้งครับ เครื่องดื่ม 5 อย่างที่ดีต่อไตและช่วยควบคุมเบาหวานคือ 1. น้ำมะนาว ง่ายที่สุดทำได้ทุกวัน ดื่มตอนเช้าก่อนอาหาร 2. กาแฟ ดีสำหรับบางคน แต่ต้องดื่มแบบไม่หวานไม่มันและไม่มากเกินไป ถ้าไวต่อคาเฟอีนให้ข้ามไป 3. น้ำเมล็ดเจีย อุดมไปด้วยใยอาหาร และโอเมก้า 3. ช่วยให้อิ่มนานและคุมน้ำตาลได้ดี 4. น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลผสมน้ำก่อนดื่มเสมอ ช่วยเพิ่มความไวต่ออินซูลิน และช่วยเรื่องการย่อยอาหาร 5. ชาเขียวโรยสารต้านอนุมูลอิสระ ดื่มได้ทุกวัน และอย่าลืมออกกำลังกายด้วยนะครับ เดินวันละ 3-5 กิโลทำได้ทุกวัน ไม่ต้องไปฟิตเนส ไม่ต้องซื้ออุปกรณ์อะไร แค่มีรองเท้าดีๆคู่หนึ่งก็พอ ตลอด 30 ปีที่ผมทำงานเป็นหมอ ผมเห็นมาเยอะครับ ว่าการเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆในชีวิตประจำวันนั้น มีผลมากกว่าการกินยาเสียอีก ยาช่วยได้ แต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนวิถีชีวิต ยาก็ช่วยได้แค่ระดับหนึ่ง คุณลุงคุณป้าทุกท่านครับ ลองเริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อน พรุ่งนี้เช้าตื่นมาลองบีบมะนาวครึ่งลูกลงในน้ำอุ่นดูสักแก้ว แล้วออกไปเดินสัก 30 นาที ทำแบบนี้ทุกวันสักเดือนหนึ่ง แล้วไปเช็คค่าน้ำตาลดู ผมเชื่อว่าคุณจะเห็นความแตกต่างครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับ ถ้ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลย ผมจะพยายามตอบให้ทุกคนสุขภาพดีทั่วหน้าครับ